อ้าวสองคนนี้ ทำไมใส่รองเท้าแตะมา
รองเท้าเปียกครับอาจารย์ ฝนก็ตกด้วยครับอาจารย์
แล้วรู้ไหมว่าใส่รองเท้าแบบเนี้ยมันผิดระเบียบของวิทยาลัย ไม่ใช่แค่ผิดระเบียบไม่ใช่พูดถึงเรื่องระเบียบนะเวลาเราปฏิบัติงานเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัยด้วยรู้ไหมถ้าเนี่ยเราใส่รองเท้าแตะถ้าเครื่องมือช่างเนี่ยหล่นใส่เท้าเราแบบเนี้ยเราอาจจะได้รับบาดเจ็บ ทีหลังแต่งตัวมาให้เรียบร้อยนะคะให้มิดชิดนะให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของวิทยาลัยนะคะ ไปค่ะ
วันนี้เรียนอะไรไม่รู้โคตรน่าเบื่อ
จริงน่าเบื่อจัดอะ มินไปท้องก่อนเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวไปนั่งรอ
ได้ได้
เอา มาทำอะไรเนี่ย
มากินข้าวแล้วมินมากับใครอ่ะ
มากับป๊อปมันไปเข้าห้องน้ำอยู่
มึงมาตอนไหนนี่
เห็นโอมมันนั่งเล่นอยู่
ไปข้าวก่อนไป พูดอะไรเมื่อกี้
จะบ่นอะไรนักหนา ไอ้บ่น อะไรปะ
เอาเลย ฉันรักเธอ
ไม่ใช่
เฮ้ย เธอไก่ลูกล้ม
ใช่เหรอที่ไหน
วชิระ
ไปไป
รีบไป
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหล อยู่วชิระ อาจารย์ลูกไก่ตกลง
ฮะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวรีบไป
ไปไม่ได้ก่อนเลย จานก่อน เข้าเลย เองเลยเข้าเองไงเข้า
เอาแล้วเองทำนี่
เองไงทำพวกเองไงสองคนเข้าไปเลย โอ้ดู
มาทำอะไรคะ
ผมจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานครับ
เรื่องอะไรคะ
ผมเป็นคนปล่อยลมยางตัวเองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องนั้นคุณครูไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ แต่ทีหลังเนี่ยหนูอย่าไปทำกับคนอื่นอีกนะคะ ที่ครูตักเตือนหนูไป เพราะครูหวังให้เราเนี่ยเป็นคนดีทำตามระเบียบถูกต้อง รักษาวินัยของวิทยาลัยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้เป็นวันไหว้ครูผมไม่ได้มีพานหรือพวงมาลัยอะไร แต่ผมขอไหว้ด้วยใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ครูให้อภัยนะ
ขอโทษครับ ไม่น่าเลย เป็นไงล่ะเราบอกแล้ว เออรู้แล้วไม่ทำแล้ว ไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนกัน ไปไหนล่ะกลับบ้านดิ เออกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลย
วันนี้พวกเราอาจไม่มีพานหรือดอกไม้ แต่เรามาด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ด้วยความเคารพและกตัญญู เพราะสิ่งที่อยู่บนพานเหล่านั้น เป็นเพียงสัญลักษณ์เพื่อระลึกถึงพระคุณของครู แต่ความเคารพที่แท้จริงอยู่ในใจของศิษย์ทุกคน พวกเราขอไหว้ครูด้วยใจจริง และขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียน เป็นคนดี เพื่อตอบแทนความเมตตาและความเหนื่อยยากของคุณครูครับ